โอ้ สวยสวย
ปึ๊ก
เสือกแข็งอีก
ลิงลิง สโลว์ละสวยสวย
ตาย
กลับก่อนนะ
เฮ้ยมันรอโดดแล้วเห็นไหม ฟรีนุฟรีเลย โดน ได้ลิงมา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 เปิดตาเปิดตา
สวยสวย
ได้ ตายตายสี่ตายสี่
จบเลย
ตายสี่ตายสี่
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เดี๋ยวแท็กกลางก่อนนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไปป่วนป่ามันเลย ดึงป่า
อืม
ดึง
มันยังไม่มาป่าหรอก
บุ๊บดึงบัฟอะไรเข้าไป
To paint more is to see more.
ยังไม่รู้
ช้างแม่งรู้
แล้วเห็นแล้ว
เอลสูด้วย
ขึ้นแล้วเมื่อกี้ก็เปิดดูแล้ว ขึ้นของไอ้ป้องไง
No.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ซาตาโดนเจ็บเลยนะ
เอามันเก็บแป๊บนึง
ฟาร์มเสร็จแล้วไอทิศไม่ต้องไปแล้วฮะ
To paint more is to see more.
แพนด้าไหวปะน่ะเยอะนะ ลิงมาด้วยนะระวัง
โอ้โหมันอย่างนี้
สวย
Like a window into the painter's mind.
ดึงแบบนี้ยิงทั้งคืน
เม็ดมา เม็ดมา
ดึงแบบนี้สนุกสนานเลยฮะ
Oh. Now,
รออยู่
the others must be creating art on Dream Mountain.
บ้านแตกบ้านแตกบ้านแตก
เอลสูมันมีแท็บอยู่นู้น
โอ้ สวยสวย
ปึ๊ก
เสือกแข็งอีก
ลิงลิงสโลว์ให้ละสวยสวย
ตาย
กลับก่อนนะ เติมเลือดก่อน
โอ้โหเสียงโคตรดัง
ไปกลางแป๊บ
กลาง
ผมไม่มีอันเตียนะแพนด้า
ล่างว่ะ
โยกเลนเลยโยกเลนเลยกลับเลย
โอ้ยโดนปาดนี่
ไปทันมั้ย ล่างถ้าเกิดไม่มีคนไปแตกเลยนะ
ใจเย็นๆ ค่อยๆ ฟาร์มก่อน
ไปก่อนแล้วจ้า
Painting is like a window into the painter's mind.
เอาบูออก อาทิตย์ไปบนเพื่อนมาบน
มันอยู่กลางสองตัว
กลางมันไม่เอาหรอกมันรู้ว่า มันไม่ถึง เฮ้ยสวยว่ะดูดได้ป่ะ ไอ้เหี้ยไม่ถึง
ดูได้ดูอยู่ โอ้ย
โอ้แม่งช็อกมาหากูเลย
เฮ้ยชิบหายตายเนี่ยโอ้แย่แล้วตาตาไม่มีบินเหรอ
โอ้ย
โอ้ย
สวยตาตาบินเข้าป้อมไปเลยเข้าป้อม
กลับก่อนนะ
เอ้ยไม่ตาย
ไปเลยเอ้ยเหี้ยไม่ตาย
เฮ้ยเฮียไม่ตายทั้งตัวดูเลือดดิ ดูดดึงดูด
โอ้โห
ดัน
ตายเนี่ย โอ้โห
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
เอามึงออกมานอกป้อมทำไมอ่ะ
คลิปเข้าไง
Painting is like
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ถ้าไม่งั้นก็ตายเพราะไอ้สัว
โดดมีโดดอยู่เนี่ย
โผล่กลาง
สุดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์ยังมาหากูอีกเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่เมดไม่โอ้โหไอ้เหี้ยแม่
สวยสวย
ตายกู
สอนกันดีจังวะ
เฮ้ยออกโอ้โหแย่แล้วแย่แล้วแย่
เอ้ หมดเลย
แล้ว
ตัว
หมดแก๊งเลยสัตว์
ยากแล้ว
All of them.
ยากแล้ว
Know what an artist's struggle.
เมดแม่งยกสวยจัด
กูต้องเคลียร์กลางกับบนว่ะ
นี่โดนไปสามตัวแล้ววะ
มึงเล่นโลมทำใจเพื่อนบอกเลย เฮียบนอีกไม่ทันว่ะ
นอกเป็นวะ
เข้าป่ากูแน่
แบบไหนได้นะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาหน่อยอ่ะ เฮ้ยแพนด้าโดนกด เติมดีมากกลางอย่าลึกนะเพื่อนล่างโดนกดอยู่
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
มาหลอดอยู่นี่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยลิงระวังลิงนะ
อุ้ยเฮียถอยเลยถอยเลย
ระวังลิงนะระวังลิงนะลิงไปนะ
ถอยเลยถอยเลย
เอาหลังไม่ถึงไม่ใช่ไหมนะ โดดแล้ว
โอ้ย สวยสวยสวย
ฟรีอยู่ฟรีอยู่ฟรีอยู่
ช่วยด้วย
โอ้ยเหี้ยดึงชีพอีกสัตว์เอ้ย
ระวังลิงมาลิงมาลิงมานุลิงมาลิงมา
โอ้เฮียโอ้โห
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอา แย่แล้วแพนด้าต้องเคลียร์
เป็นชุบ
wave ครับต้องเคลียร์ wave อย่างเดียวละ เก็บ ulti ไว้นะ ลิงมันจะเข้า ตาต้าบินไม่ถึง
Now, the others must be creating art on some mountain.
หวานแม่งเต็มแมปเลยเฮีย
พอทิศพอทิศพอทิศทิศพอทิศพอ ไล่เฉย
ง่าย
No. No! This is not what I want.
มันจะล่อซื้อ
เออมันปิดแล้ว
มันจะดึงเลนนะดิ
ไม่ต้องดึงช้างเพื่อนเก็บดึงไว้ดึงตัวอื่นเลย
มันอยู่แค่ตรงนี้ไง
มันไม่มาหรอกช้างอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่สนใจหรอกนะ
โอ้โหเอสุ
ปัก เฮ้ยกูสวยนะฟิกออกไปแล้ว
ก็เสียพลิกแล้ว
มาหลอดรอโดดเข้าป้อมแน่นอน
ดึงโดนแต่ช้างละแม่งเอ้ย
เออดึงต่อแม่งไปเรื่อยเอ้ยมันโดดมันโดดมันโดดโดด โอ้โหเหี้ยโดนลิง
มาเนี่ย
ลิงตายลิงตาย
โอ้
มันตายสองมันตายสองเราก็ตายสองงั้น เอศูนย์วางแถบไว้อยู่ตรงพุ่มกลาง เห็นนะตรงแพนด้าเดินไปนะ แก้หวานมาหน่อยเพื่อน
ต้องเอาดาร์กนะเว้ย ต้องเอาดาร์กนะเว้ย
ทีไปดักพุ่มดิดักพุ่มหน่อย
ไป นี่ไง
เฮ้ยมาหลอดโดดแล้วเห็นไหม
To paint more.
ฟรีนุฟรีเลย
โดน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 
ได้ลิงมาลิงมาลิงมา
สวยสวย
ลิงมาลิงมาเปิดเปิดแมปเปิดแมปเปิดแมป
ลิงมาเปิดตาเปิดตา
เปิดแมป
ได้ ตายตายสี่ตายสี่
จบเลย
ตายสี่ตายสี่
กลางได้นะ
เดี๋ยวโสตัวเดียว
เยี่ยง
ไอทิศรอดึงดิเอาไอทิศตายเหรอวะผมไม่ตายนี่วะ
อ่า ไม่ตายไม่ตาย
กูตายกูตาย
รอดึงมันกันอยู่แล้วมันกันอยู่แล้วเอลสูมันกันอยู่แล้ว
ที่ตายกูตาย
เฮ้ยซาต้าจะบินเข้าแล้ว รับหน่อย
เฮ้ยโดนโดน
มึงไปยืนหน้าดิมึงไม่ต้องมายืนบังนี้ดิ
เฮ้ยกลับมาเอา dark เถอะมันเกิดแล้วกลับมาเอา dark เถอะ
เออไปดักดักดัก เอ้ยมันรีนุดักมันรี
All of them.
เอาบัฟเอาบัฟ
ทันอยู่
Know of an artist's struggle.
มันรีแล้วมันรีแล้ว
The ecstasy
กูไม่ได้ฟาร์มเลยเฮียฟาร์มอะไร
illustrated.
ไอ้เหี้ยมันมองเห็นแล้ว
เฮ้ยถอยเลยครับถอยเลยถอยเลย
ถอยดีกว่าถอย
ถอยเลยทิศกลับเลยซาต้ากลับเลย กลับเลย
เฮ้ยไม่รอทาต้ากันเลยอะ
วับกลับ เฮ้ย
มาแล้วมาหากูละ
ตานี้ไม่น่าจะปักตัว
โอ้เฮียหวาดมันอยู่ตรงนี้ไอสัตว์
ตานี้ไม่วางตัว
Now, the others must be creating autumn
หวาดมันอยู่พุ่มขวาตรงเอลสูอะ เมื่อกี้มันไฟมันพลาดเองนะไฟฝั่งนู้นอะเฮ้ยสวยว่ะไม่ต้องดูด
ไปโดน
โอ้ย
เออโอเคได้อยู่กูเสียติเลย
ตาย ออกแล้ว มันไป dark แล้วมันไปโซน dark แล้ว
ไปรอ dark เลยไปรอ
ช้างจะเกิดแล้ว
dark เลย
ไอ้เอลสุ อยู่ในเนี้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย
ระวังลิงนะระวังลิงด้วยนะเอาลิงอยู่พุ่มกลางเห็นปะ
ทิศมีเปิดปะ
สุ่มดึงมาสุ่มดึงมาสุ่มดึงมา
ทิศมีเปิดปะ
มีเปิดแม็กมีเปิดแม็ก
ไม่ใช่มึงผมให้มึงสุ่มดึงตรงกลางมาไอเวน
เปิดเปิดเปิดดิเปิดดิ
สวย
อ๋อ
แพนด้าถึงไหมครับโอ้ผมไม่ถึงนะผมไม่มีติ นุสวย
โลแล้ว
สวยยิงไหมนุ
ไปไหน
เยี่ยม
เออจบแล้วเนี่ย เหลือเมจตัวเดียว ดาร์กไหม
กลางดิ
ดาร์กเลยไหม
เอากลางหรือเอา dark ไอ้เหี้ย
เอากลางคือ
เอากลางเลยนะ
เฮ้ยขอดูดเลือดหน่อยเฮ้ยมันโดด
โอ้ยกดผิดเลย อันนี้
อยู่ด้วย
เฮ้ยขึ้นได้ปะวะเมจตัวเดียว เก็บดึงไว้แม่นๆนะเพื่อนนะ มันจะเกิดแล้วนะ
จบเลยจบเลยทิศเข้าป้อม
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ดึงมาดึงมาเออ
โอ้ย
ตีอยู่ตีอยู่
เกมพลิกว่ะ
ซอยเถื่อนขนาดนี้
โอ้สุดยอด
มาหลอดมันเปิดไม่สวยด้วยแหละ
มันพลาดมันรีบโดดเข้าก่อนตอนแรกอะ
ไปกลาง เออ มันรีบโดด
เดี๋ยวโดคว้าคิวอีกแล้วเหรอได้อยู่